สวัสดีครับ ผมนายชาญวุฒิเปคอนสาร รองประธาน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดกว้าง หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดกว้าง จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2560 มีกลุ่มกองทุนที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกจำนวน 2 กองทุน ประกอบด้วย 1. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านกุดกว้าง มีสมาชิกทั้งสิ้น 62 คน มีเงินทุนจำนวน 75,000 บาท 2. กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านกุดกว้าง มีสมาชิกทั้งสิ้น 79 คน มีเงินทุนจำนวน 2,200,000 บาท มีคณะกรรมการจำนวน 9 คน มาจากตัวแทนคณะกรรมการกลุ่ม กองทุนที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ประกอบด้วย 1. นางโอรอนภูลพิญญา ประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 2. นายชาญวุฒิเปคอนสาร รองประธานศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 3. นางเนตรนภาคำเหลือง เลขานุการ 4. นางวริษฐาคำพวง เหรัญยิก 5. นายปิติพัฒน์รักศิลป์กรรมการ 6. นายวิชัยแก้ววิไลกรรมการ 7. นางกองทรัพย์คงคาใสกรรมการ 8. นางบุษรีหงคำกรรมการ และ 9. นางรัชนีคองเคหาผู้ช่วยเลขานุการ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดกว้าง ตั้งอยู่ที่อาคารศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านกุดกว้าง บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนคือ 1. จัดทำฐานข้อมูลของกองทุนชุมชน กลุ่ม องค์กรทางการเงินที่เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 2. วิเคราะห์ข้อมูลลูกหนี้และจัดประเภทหนี้ 3. ประชุมเจรจาเพื่อหาแนวทางการบริหารจัดการหนี้ของลูกหนี้ 4. จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 5. คัดเลือกครัวเรือนเป้าหมาย เข้าร่วมการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา โดยการอบรมให้ความรู้สร้างวินัยทางการเงิน การจัดทำบัญชีครัวเรือนและสนับสนุนกิจกรรม การบริหารจัดการหนี้ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกุดกว้าง ได้ดำเนินการบริหารจัดการหนี้และสนับสนุนอาชีพ แก่ครัวเรือนเป้าหมายดังนี้ คณะกรรมการได้จัดทำฐานข้อมูลของกองทุนชุมชน กลุ่ม องค์กรทางการเงินที่เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนที่เป็นหนี้ จำนวน 124 ครัวเรือน จำนวนเงิน 3,150,400 บาท และได้ดำเนินการบริหารจัดการหนี้ดังนี้ 1. ปีพ.ศ. 2560 ครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา จำนวน 11 ครัวเรือน ปรับโครงสร้างหนี้จำนวน 181,400 บาท สนับสนุนอาชีพเลี้ยงไก่พันไข่ และเพาะเห็ดนางฟ้า 2. ปีพ.ศ. 2561 ครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา จำนวน 14 ครัวเรือน ปรับโครงสร้างหนี้จำนวน 291,500 บาท สนับสนุนอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และมีครัวเรือนที่สามารถปลดหนี้ได้จำนวน 1 ครัวเรือน คือนางละไม้ชาลีพัฒน์ เป็นหนี้จำนวน 15,000 บาท 3. ปีพ.ศ. 2562 ครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา จำนวน 10 ครัวเรือน ปรับโครงสร้างหนี้จำนวน 165,000 บาท สนับสนุนอาชีพการทอผ้าขาวม้า 4. ปีพ.ศ. 2564 ครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา จำนวน 15 ครัวเรือน ปรับโครงสร้างหนี้จำนวน 265,000 บาท สนับสนุนอาชีพทอผ้าถุง จากการดำเนินงานบริหารจัดการหนี้ของครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการบริหารจัดการ 1 ครัวเรือน 1 สัญญาทำให้สมาชิกมีวินัยในการใช้จ่ายเงิน มีการจัดทำบัญชีรับจ่ายครัวเรือน และส่งเสริมครัวเรือนให้มีการลดรายจ่าย โดยการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถนำเงินไปใช้หนี้ได้ สามารถปลดหนี้ มีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถนำเงินไปใช้หนี้ให้ลดลงและบางรายสามารถปลดหนี้ได้
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนส่งเสริมผู้คนให้เลิก
และไม่ยืมจาก
ปลดหนี้เงินกองทุนไปเคลียร์เสียทุกที่
กองทุนจากกลุ่มอีกต่อไป ซึ่งครัวเรือนที่เป็นหนี้อยู่
แล้วทำให้มีหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา
คณะกรรมการกลุ่มกองทุน ได้พิจารณาจำนวนในการยืมเงินในแต่ละปีเพื่อให้สมาชิก
พัฒนา จะเป็นหูเป็นตาดูแลแก้ปัญหาพัฒนาชุมชน
ลดหนี้ลงในแต่ละปี